เอาแล้วครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม lego Fortnite ครับผมว้าและนี่คือตัวผมเองเฮ้ยโคตรนักสำรวจสวัสดีฮะเจ๊ เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยเรียกได้ว่ามีประสบการณ์ในการเอาตัวรอดค่อนข้างสูงครับสิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ยคือการเก็บไม้ครับทุกคนนี่ใช่เลยเราเนี่ยเก็บไม้เพื่อที่จะสร้างแคมป์ไฟก่อนเหมือนว่าเราจะหิวนะเก็บหินขึ้นมาก่อนเอ้ยนี่ไงกินฟักทอง นี่ขอกินฟักทองได้ไหม โอเคเฮ้ยอะไร <laughs> ไก่กินอะไรโอ้โห นี่ขออนุญาตกินฟักทองก่อน เฮ้ยอิ่มขึ้นมานะครับเหมือนหลอดอาหารเนี่ยจะอยู่สายบนนะทุกคนเห็นไหมเขียวๆเฮ้ยเจอละเศษไม้เดี๋ยวเราเก็บนี้ไว้เป็นเสบียงด้วยนี่เก็บมาเลยเฮ้ยเสียงหมามาเฮ้ยข้างหน้านี้อะไร เฮ้ย เดี๋ยวโครงกระดูกกับหมาป่ากำลังต่อสู้กันยังดูเดือดทุกคนแต่เราจะไม่ทำการเข้าไปยุ่งเด็ดขาดไปดีกว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราไม่ยุ่งเราไม่ยุ่งเฮ้ยอะไรพี่กระดูกอย่าครับอย่าครับ โอ้โหดูตอนกลางคืนนี่ทุกคนเอ้ยเฮ้ยมันตามหลังผมมาแล้ว มันตามหลังผมมาแล้ว เฮ้ยหมาด้วยอ่ะ โอ้โห เอ้ยหมาสู้กับโครงกระดูกสงสัยจะหิวกระดูก ไปก่อนไปก่อน มืดมากมืดมากมืดมากมองไม่เห็นเอ้ยตรงนั้นมีแสงไฟ เฮ้ย ผมขอไปด้วย โอ้จะเช้าแล้วเหรอ เหมือนจะเริ่มเช้านะครับเนี่ยเฮ้ยพระอาทิตย์ยามเช้าแต่เหมือนจะหนาวครับตอนนี้โอ้ยมันหนาวเหลือเกินผมขอหลบด้วยได้ไหมอันนี้คืออะไรอ่ะ เก็บไม่ได้ครับทุกคน อันนี้กล่องเก็บได้ไหม เฮ้ยใครอ่ะ พี่หมี พี่หมีอ๋อผมเจอพี่หมี มาแล้วผมร้าน Starbucks Store ร้าน gift game pass map ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเติม Robux หรือจะ AFK ฟาร์มเงิน map Toilet เราก็มีและยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปซื้อกันนะคะได้ที่ร้าน Starbucks Store โอ้ยหนาวพี่หมีผมขออยู่ด้วยได้ไหมครับโอ้โห เราเจอครับพักพวกโอ้โหแต่หนาวมากตรงนี้มีกล่องอุ๊ย ขอเลยได้ไหม ผมขอเลยได้ไหมพี่หมีผมหิวอะคือต่อให้เราอยู่แคมป์ไฟตรงนี้เนี่ยเราก็ยังจะหนาวนะทุกคนดูดิยืนตัวสั่นเลยไงไง โอ้ย มันหนาวเหลือเกินพี่หมีผมขอยืมโคมไฟมั่งได้ปะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปักหลักปักฐานอยู่กับพี่เหม ตรงไหนดีตรงนี้เราวางตรงไหนได้บ้างอะโอเคเดี๋ยวย้ายกล่องนี้ออก กล่อง ไว้ตรงนี้ เอาอุ้ยเอา ขอโทษ <laughs> บ้านพังเลยโอเคเดี๋ยวเราวางโต๊ะครับตรงนี้ทุกคนโคตรสุดเอา pickaxe ด้วยนี่ pickaxe หนึ่งอันครับแล้วก็เดี๋ยวครับขวานไปเลยเผื่อพังโอเคเดี๋ยวครับนี้มาก่อนครับเผื่อช่วยให้เราหายหนาว โอ้แต่เสื้อเราไม่อุ่นเท่าไหร่โอเคเอานี้ลงมาครับเลข3แล้วกัน ไม่ช่วยเลยติดหนาวด้วยตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเราจะให้พี่หมีเนี่ยเข้าทีมเราได้ยังไงนะทุกคนเฮ้ยผมให้พี่หมีตามผมมาว่ะ ว้าตอนนี้คือพี่หมีอ่ะยังไม่ได้อยู่ตี้กับเรานะทุกคนแต่ว่าเราสามารถแบบให้เขาเดินมาได้นะเดินแบบคุ้มกันเราเฮ้ยแล้วเจอบ้าน ตรงนี้น่าอยู่จัดแต่มันลำบากหรือเปล่าเวลาเราขึ้นข้างบนอะไรเงี้ย เหมือนเจอกล่องครับทุกคน อันนี้เอามาเลยเอามาให้หมด อุ้ยหมามามา มา นี่หมามา เอาเว้ยลุยเลย เอ้ยเอาดิพี่หมีเอาเว้ยเอ้ยโคตรเดือดอุ้ยช่วยด้วย อุ้ย มาดิ เอ้ยมีเพื่อนสุดยอดอันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวมีให้ของได้ด้วยอ๋อ พี่หมีสุดยอดเลยอ่ะเอา pickaxe ไปขุดไหมโอ้โคตรดีทุกคนตอนนี้คือผมแบบเหมือนมีบริการดโอ้แต่หนาวน้องไก่ กด E แล้วได้อะไรไหมถอนขนไก่ปะเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ได้ไข่มาทุกคน ขอไข่หน่อย เย้ขอบคุณมากตรงนั้นเหมือนมีคนจุดแคมป์ไฟทุกคนเฮ้ยไม่แน่นะเราอาจจะเจอมิตรอีกก็ได้ไม่รู้ว่ามิตรหรือศัตรูนะผมไม่อยากให้พี่หมีเป็นอันตรายแต่ว่าลองดูก่อนนะเพราะว่ามันจะมีพวกแบบโจรผมจะเรียกโจรภูเขา โอ้โห โจรภูเขาชัวร์แม่งถือขวานด้วยไปดีกว่าโอเคพี่หมีตัดไม้แป๊บนึง เดี๋ยวนะพี่หมีไม่มีขวานหรอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมให้ขวานพี่หมีดีกว่าพี่หมีจะได้ช่วยเรานะครับ อันนี้โอเคพี่หมีช่วยหน่อยขอบคุณครับ โอ้ยโคตรดีว่ะเพื่อนร่วมทางผมไม่รู้ว่าเราต้องสร้างบ้านก่อนหรือเปล่านะถึงจะแบบชวนพี่หมีเข้ามาแบบร่วมหมู่บ้านเราได้อะพี่หมีมีที่ขุดหรือเปล่า พี่หมี เฮ้ยพี่หมีมีที่ขุดว่ะ ขอบคุณมากครับผม พี่หมี เราจะเจอศัตรูอยู่ข้างหน้าเราพร้อมหรือยังที่จะไปจู่โจมไปเลยเฮ้ยหมาป่าหายไปไหนแล้วทุกคนเอ้ยข้างหน้านะครับ เฮ้ยอ้าว เอ้ยเอ้ยโอ้โห มันหมาป่าจะเห็นเราแล้วเฮ้ย ฮึบหมัดขวาหลบมาหนึ่งทีโอ้หลบไม่ทันนี่ไงมาดิหลบมาอีกทีหนึ่งสวยมากโคตรสุดเก็บเขี้ยวทุกคนตรงนั้นมันเหมือนมีไฟอ่ะผมลองไปดูหน่อยแล้วกันผมไม่รู้ว่าเราจะเจอโจรภูเขาหรือเปล่านะถ้าขึ้นไปข้างบนตรงนี้แต่ผมไม่มีอาวุธเลยอ่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราย่องก่อนนะครับทุกคน โอ้โห มีคนอยู่หรือเปล่าเหมือนเป็นแคมป์ไฟเฉยๆเหรอทุกคนเฮ้ย งั้นเราเอาตรงนี้ไหมทุกคนเราอยู่ตรงนี้ก่อนโอ้โหหลังคาได้อยู่พี่หมีเข้ามา เดินเข้ามาเดินเข้ามาโอเค เดี๋ยวเราพักตรงนี้ก่อนนะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านให้พี่หมีก่อนนะทุกคนเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะ เอ้ย เจ๋ว ตั้งเลย เดี๋ยวเรา อันนี้ด้วย นี่คือวางโอเคแล้วก็เสาสองเสาหลังคาไหมหลังคาทุกคนแล้วก็ตรงไหนตรงนี้โอเคนะเรียบร้อยมีอะไรไหมมันมีครับหลังคาบนอีก สวยเหมือนเราต้องคาบที่นอน ซึ่งต้องการไม้ถึง10เรามีทุกคน เอาว่ะพี่หมีเอาเตียงหนึ่งป่ะ โอเควางเลยนี่ เฮ้ยบอกว่าตื่นมาพี่หมีจะไม่หายไปไหนนะดูพี่หมีเฝ้าระวังวะ <laughs> พี่หมีเฝ้าระวังเฮ้ยนี่หรอเป็นหมู่บ้านเหรอทุกคนเอาว่าผมจะชวนพี่หมีเข้าบ้านได้แล้วเพราะฉะนั้นต้องการไม้โดยด่วนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาไม้ดีกว่าทุกคนป่ะ โอ้สุดยอดโอเคเดี๋ยวเราค้ามานี่เลยทุกคน อันนี้มันเหมือนเป็นปักธงอ่ะเป็นปักธงหมู่บ้านเพราะฉะนั้นเราปักตรงไหนดีทุกคนตรงนี้เลยไหม เยี่ยม เราเป็นอะไรดีเป็นปราสาทเลยไหมหรือเป็นบ้าน เอาธงไหนดีทุกคน เราต้องเป็นบ้านนี่บ้านไม้ด้วยแล้วก็ สีชมพูเลยเพราะว่าเราเจอพี่หมีคนแรกหรือสีเขียวดีสีเขียวแล้วกัน เย้ มาร่วมหมู่บ้านกับผมเถอะอ้าวรวมยังเฮ้ยนี่หรือเปล่าหรือผมต้องสร้างบ้านหลังนี้ทุกคนซึ่งใช้ไม้ใช้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปหาไม้จำนวนมากทุกคนป่ะ let's go พี่หมี เพื่อที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน โอเคเฮ้ย อะไรอะ ทุกคนเต่าทอง นำทาง ไปหาหีบเฮ้ยมีหมาป่าด้วยข้างหน้า โอ้ยโอ้ยไก่โดนกินแน่ <laughs> เฮ้ยพี่หมีเป็นอะไรโอเคมาละโอ้โหคิดว่าจะไม่มา สวยละทุกคนหมาป่าบุก ไปหลบมาก่อน เอาดิ นี่ นี่เนี่ยเอาว่าสุดจัดทุกคนเราเจออะไรไม่รู้ครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ คือ เฮ้ย เอ้า ผมคิดว่าขี่ได้ ขี่ไม่ได้หรอ <laughs> ปกติผมคิดว่าจะเจอกล่องนะ เอ้ยไอ้นี่ผมอยากได้มากทุกคน โอเคอันนี้จำเป็นมากเดี๋ยวเราต้องหลบ พี่หมีหลบอ้อยตามไม่เอาตามไม่เอาสวย โอเค โอเค อันนี้เราจะต้องใช้ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปคราฟของต่อ ศัตรูเยอะมากตอนนี้ เอ้ยโอ้โหไม่อยากนึกสภาพถ้าไม่มีพี่หมีอยู่เราจะอยู่ยังไงเนี่ย โอเคโอ้ขวานผมพังว่ะ ได้มาแค่30เองอะ โอ้ฉันกลับมาบ้านแล้วเอาล่ะสิ่งที่เราจะทำก็คือบ้านเลยนี่หลังใหญ่ เผื่อพี่หมีอยากได้บ้านหลังใหญ่ ตรงไหนดี ผมหามุมก่อนนะทุกคนซักตรงนี้ดีไหม เย้ ตรงนี้เลย โอเคเราต้องทำการสร้างก่อนทุกคนนะครับมาเลย2แผ่นแจ๋ว ก็เสามา2เสา เดี๋ยวตรงนี้ป่ะตรงไหน โอเคกำแพงมา ก็เสาเพิ่ม ตรงนี้โอเคสวย มาหน้าต่าง โอ้โอทุกคนคือ ผมวางไม่ถึง นี่เนี่ย <laughs> แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งโอ้อยู่ไกลมากมันวางไม่ถึง กระโดดวางได้ไหม อ่ะล่ะโอ้สวยแจ๋ว นะครับนี่เป็นแบบ double เลย โอเคแล้วเราต้อง craft ที่นอนสักอันดีไหมโอ้ยแต่ว่าไม้เราไม่พออ๋อมันมีบันไดให้เรานี่ <laughs> ไม่เราไม่ craft ตั้งแต่แรก โอ้10 อันพอดี พี่หมีนอนตรงนี้ นี่นุ่มๆเลย โอเค เขาตีกับผมเถอะ ได้โปรด แจ๋วชวนแล้วใช่ไหม เย้ทุกคนวู้ฮู้ เราต้องมีที่นอนนี่เองแล้วดูบ้านพี่หมีโคตรใหญ่แล้วดูบ้านเรา <laughs> บ้านเราโคตรเล็ก โคตรสุด เอาว่ะอันนี้คือสั่งงานให้พี่หมีเหรอเฮ้ยเสียงใครเดิน ทุกคนเหมือนมีเสียงคนเดิม ใครอ่ะ นี่ใครเนี่ยอยากเข้าบ้านกับเราด้วยหรอ ชวนแม่ทุกคนแต่ว่าเราไม่มีเตียงอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวลองดู นี่มุมนี้เลย นี่เนี่ย เอาล่ะแรปเตอร์อ้าวอ๋ออยู่นี่ เข้าไหม มีที่นอนแล้วนะ เอาไหม โอ้เลเวลไม่พอครับทุกคนเหมือนต้องอัปเกรดตรงนี้หรอซึ่งใช้ไม้เอ้าผมผิดว่ะ ผมวางแผนผิดครับเราต้องอัปเกรดซึ่งต้องการไม้15แล้วก็หิน15เพื่ออัปเกรดหมู่บ้านของเราเป็นเลเวล2ทุกคน Let's go แจ๋วมากเอาไหม เสียงเหมือนกลัวมากคนนี้ อยู่ไหม ยังอีกเหรอ เฮ้ยโครงกระดูกบุก ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาตีด้วยบลูเบอร์รี่ เอาเรื่องมันจะยังอยู่ไม่ได้แฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคงต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆครับโอ้นี่ไงเราต้องอัพเป็นเลเวล3ครับซึ่งต้องการไม้นะครับแล้วก็ หิน 20 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพักไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะชวนพี่แรปเตอร์เนี่ยมาอยู่กับเราได้หรือเปล่านะ แต่ว่าสำหรับตอนนี้คือเราได้พี่หมีมาอยู่ด้วยแล้วโอ้สุดยอดมากเลยพี่หมีโอ้โหขอบคุณมากนะแหมคอยปกป้องเรานะเวลานอนโอ้เล่นได้สบายมากเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ